โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้ใช้เวลาสัก 15-20 นาทีแถวๆนี้นะครับ วันนี้คร่าวๆก่อน แล้วเดี๋ยวหลัง midterm เรามาดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง ดู concept เพื่อที่เราจะได้ลองไปอ่านดูสักรอบหนึ่งก็คิดว่าทำข้อสอบได้แล้วล่ะนะครับ ถ้ามันออกยากก็โทษอาจารย์กุ้งเพราะผมไม่ได้ออกบทนี้ <laughs> นะซอฟต์แวร์เพื่อการวางแผนการใช้ทรัพยากรนะครับ Enterprise Resource Planning ERP อันนี้เนี่ย เมื่อตะกี้กลุ่มที่ทำ Colgate Palmolive เนี่ยก็จะได้เปรียบเพื่อนนะเพราะตัวนี้คือตัวเดียวกับที่เพื่อน present นั่นแหละตัวเดียวกันนะครับ Enterprise Resource Planning เป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่า องค์กรธุรกิจ มันมีการทำงานเริ่มจากการส่งมอบสินค้าให้ลูกค้านะหรือว่าส่งมอบบริการ มีกิจกรรมการผลิต ซึ่งทั้งหมดนี้เราเรียกว่าการสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับสินค้านะครับแรกเริ่มเลยสินค้าที่เข้ามาเนี่ยเป็นวัตถุดิบ วัตถุดิบเข้ามาผ่านกระบวนการถูกป่ะแปรรูปให้เป็นสินค้าบรรจุภัณฑ์อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งต่อให้ลูกค้านะฮะอย่างนี้เราเรียกว่าห่วงโซ่มูลค่า value chain เพราะนั้นจะทำยังไงล่ะให้ห่วงโซ่มูลค่าเนี่ย มันมีประโยชน์ มันได้ประโยชน์สูงสุด มันมีมูลค่าสูงสุด ความหมายก็คือซื้อมาถูกๆขายได้แพงๆ <laughs> และขายให้ได้อย่างต่อเนื่องโอเคไหมครับ เพราะนั้นมันจะมี3ส่วนที่เราต้องสนใจคือการซื้อ ต้องซื้อยังไงซื้อให้เยอะซื้อให้ถูกซื้อให้ดีซื้อให้ทันตามเวลาที่เราจะผลิต ส่วนที่2คือการผลิตนะครับการผลิตออกมาให้ได้คุณภาพที่ดีผลิตให้ได้เยอะผลิตให้ได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนที่3คือการขายใช่ป่ะขายแล้วก็ต้องเก็บกำไรขาดทุนให้ดีเก็บบัญชีให้ถูกใช่ไหมคิดภาษีให้เรียบร้อยได้ไม่ต้องมามีปัญหาภายหลัง ถูกไหมครับเพราะนั้น ERP เนี่ยจะดูแลในเรื่องของห่วงโซ่คุณค่าดูแลใน3ส่วนคือการจัดซื้อการผลิตและการขายนะเหมือนกับที่เพื่อนกลุ่มคอเกตเมื่อกี้บอกว่ามีอยู่หลายโมดูลมีโมดูลบัญชีมีโมดูลการขายมีโมดูลการผลิตการจัดซื้อวัตถุดิบ แล้วก็รวมถึงมีโมดูล HR อยู่ใน SAP ด้วยนะครับอันนั้นเป็นเพียงแค่โมดูลหนึ่ง เอาล่ะเราซื้อวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิตสินค้าให้เรานะเราก็จัดซื้อจัดจ้างมาแล้วเราก็ทำการผลิตสินค้าประกอบชิ้นส่วนผลิตชิ้นส่วนแปรรูปชิ้นส่วนนะครับแพ็คเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปขายตามใบสั่งซื้อสินค้า แล้วก็ลูกค้าได้รับสินค้าไปลูกค้าก็พึงพอใจ อันนี้เรียกว่ากิจกรรม นะในห่วงโซ่ ของอะไรนะ มูลค่าใช่ป่ะห่วงโซ่มูลค่าของสินค้านะครับ ในธุรกิจขนาดใหญ่ๆนะเขาบอกว่าการเชื่อมโยงเรื่องพวกนี้ในแต่ละแผนกเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่ๆเลยในเรื่องของการ ขาดประสิทธิภาพ เนื่องจากทำไมถึงเนื่องจากขาดประสิทธิภาพ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ถ้าเราได้ทำงานของเราเราจะคิดว่างานของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเราจะไม่สามารถที่จะมองภาพรวมได้ จริงหรือเปล่าแล้วงานเราสำคัญที่สุดแต่จริงๆแล้วงานทุกคนเนี่ยสำคัญเท่าๆกันเพราะนั้นพอเห็นว่าตัวเองสำคัญใช่ไหมครับตัวเองจะทำงานตัวเองก่อนโดยที่ถ้ามีเพื่อนมาขอร้องหรือขอความช่วยเหลือจากต่างแผนก จะเป็นไงจะไม่ค่อยจะทำให้ จะขาดประสิทธิภาพหรือบางครั้งทำให้โดยที่ไม่รู้หรอกว่าทำแล้วจะเกิดผลกระทบอะไร ซึ่งระบบพวก ERP พวกนี้ มันจะช่วยให้เราเห็นว่าถ้าเราทำสิ่งนี้เดี๋ยวมันจะไปกระทบยอดขายอย่างนั้นหรือว่าถ้าเราต้องการให้ได้ยอดขายมากขึ้น 10% เราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละหน่วยงานนะครับมันวางแผนได้มันมี simulation ได้นะ เคยเล่นพวกเกมซิมใช่ไหม มันมี simulation อย่างนั้นได้นะครับ ปัญหาเชิงการบริหารที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง มีการขยายขอบเขตการเชื่อมโยงของกิจกรรม พอมันใหญ่ขึ้น ขอบเขตมุมมองก็กว้างขึ้นปัญหาก็จะโตตามไปด้วยนะมีโครงสร้างการเชื่อมโยงที่มันซับซ้อนขึ้นจากเดิมเราจะคุยข้ามแผนกคุยกับคนนี้เป็นประจำพอแผนกเราใหญ่ขึ้นแผนกเขาก็ใหญ่ขึ้นคนที่ต้องมาคุยก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปและไม่ใช่แค่คุยแค่คนเดียวแล้วจบต้องไปคุยเป็นขั้นเป็นตอนใช่ป่ะวุ่นวายขึ้นซับซ้อนขึ้น เกิดการสูญเปล่าในกิจกรรมแล้วก็ความรวดเร็วในการทำงานลดลงแทนที่จะหันหน้าไปบอกเพื่อนเฮ้ยช่วยผลิตสินค้า A ให้หน่อยฉันจะประกอบแล้วอาจจะต้องเดินข้ามไปคนละตึกเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นทุกแผนกมันโตขึ้นอย่างเงี้ย ก็ลำบากใช่ป่ะ ความรวดเร็วก็ลดลง การรับรู้สภาพการเชื่อมโยงทำได้ยากขึ้นแต่ก่อนถ้าเราผลิตสินค้าเล็กๆบนโต๊ะเราก็จะเห็นเฮ้ยสินค้ากำลังจะขาดแล้วต่อไปถ้าเราผลิตสินค้าเป็นโรงงานโรงงานที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งโรงงานที่สองอยู่อีกที่หนึ่งโรงงานที่สามอยู่อีกที่หนึ่งถ้าเราไม่มีระบบพวกนี้เป็นไงครับ เราก็จะไม่ทราบใช่ป่ะถึงเราอยากจะทราบเราก็ต้องไปเดินโรงงานเพื่อที่ไปสำรวจสินค้าก็จะเสียเวลาขาดประสิทธิภาพนั่นเอง การลงทุน บริหารทรัพยากรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็ทำได้ยากเพราะว่ามันมีเงื่อนไขข้างบนเนี่ยเจ้าสี่ข้อเนี้ยเป็นปัญหาอยู่นะครับ ทีนี้ ERP เขาบอกว่ามาจาก Enterprise Resource Planning หมายถึง นี่คือความหมายการวางแผนทรัพยากรทางธุรกิจโดยรวมนะครับโดยรวมทั้งหมดมองให้เห็นทั้งองค์กร เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ของทรัพยากรทางธุรกิจ นะครับ องค์กร ERP เนี่ย จึงเป็นเครื่องมือที่นำมาใช้ในการบริหารธุรกิจเพื่อที่แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีปัญหาไอ้เจ้า5ข้อนี้ เนี่ยที่เกิดขึ้น5ข้อนี้ เอานี้มันเป็นเครื่องมือเพื่อช่วย นะครับ อีกทั้งยังช่วยสามารถวางแผนการลงทุน แล้วก็บริหารทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรการผลิตทรัพยากรมนุษย์ได้ทรัพยากรสินค้าได้ทรัพยากรสต็อกที่ถูกเก็บเอาไว้แล้วรวมถึง WIP ด้วย WIP นี่คือ work in process หมายความว่าในขณะที่เราทำงานมันจะต้องมีของวางอยู่หน้าโต๊ะเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะรู้ได้ถึงขนาดนั้นเลยเพราะนั้นพอรู้ขนาดนี้ปุ๊บคุณมองผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้คุณก็จะสามารถที่จะบอกได้ว่า จะผลิตสินค้า100ชิ้นคุณจะต้องสั่งอะไรกี่ชิ้นเราจะต้องสั่งมาในเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค นี่คือ concept เพราะนั้นนี่คือภาพที่ใหญ่ขึ้นของ value chain เมื่อกี้เราบอกเฮ้ยซัพพลายเออร์ผลิตสินค้าจัดซื้อมาผลิตสินค้าขายสินค้าไปให้กับลูกค้านะครับ ทีนี้พอลูกค้าขายสินค้าเกิดความพึงพอใจเป็นไงครับ ก็ต้องไปที่ฝ่ายบัญชีทำการประเมินผลการบริหาร คิดกำไรคิดต้นทุนคิดค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินสดโอเคไหม ทีนี้ตอนที่เรา ซื้อวัตถุดิบบริการไปเป็นไงครับ เราก็ต้องดูว่าคนของเงินขอบข่ายธุรกิจแหล่งทำธุรกิจการใช้ทรัพยากรเป็นยังไงซื้อมาก ขายได้มาก โอเคซื้อมาก ขายได้มากกว่าเดิมยิ่งดีจริงป่ะซื้อมากขายได้น้อยลงแล้วของมันหายอยู่ตรงไหนอยู่ในเป็นสต็อกอยู่ในเป็น work in process อยู่กองอยู่หน้าโต๊ะเราแต่ไม่ได้เป็นสินค้าอย่างนี้ชอบไหม ไม่ชอบ โอเคไหมครับ พวกนี้ระบบพวกนี้จะเห็นตัวเลขพวกนี้เราจะช่วยเราได้บอกว่าเราต้องไปปรับปรุงตรงไหนพัฒนาที่ไหน นะฮะ พวกเราเคย ได้ยินระบบการผลิตแบบ โตโยต้าไหม โรงงาน โตโยต้า Production System อย่างเงี้ยระบบการผลิตแบบโตโยต้าเคยได้ยินไหม ไม่เคย โรงงานรถยี่ห้ออื่นไม่รู้เป็นยังไงแต่โตโยต้าเขาโฆษณาว่าเขาบอกว่าเขาสามารถผลิตรถหนึ่งคันเนี่ยอะไรนะไฮลักซ์วีโก้ป่ะที่เคยโฆษณาได้ในเวลา1นาที20วินาที ได้รถหนึ่งคัน เชื่อไหม เชื่อไหม จริงป่ะมันเคยโฆษณาอย่างนี้ใช่ไหม ไม่กี่นาทีอ่ะ1นาที20วิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใช่ ใช่เพื่อนบอกว่าให้คนมาลุมๆทำแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปจริงๆแล้วมันทำอย่างนั้นได้ไงมันทำเพราะว่าเขาเข้าใจเรื่องนี้ครับ value chain เขาแบ่ง station การทำงานการผลิตรถก็ต้องมีการทำล้อทำโครงพ่นสีบิดชุบสีอะไรก็แล้วแต่เขาแบ่ง station พวกนี้ให้อยู่ที่ประมาณ1นาทีกว่าทุกๆ station แล้วพอออเดอร์สั่งรถมาใช่ป่ะ เขาก็เข้า station แรกแล้วก็ผลิตไปเรื่อยแล้วออเดอร์มันไม่ได้มาทีละหนึ่งจริงป่ะมันต้องมาทีละ10เป็นร้อยเขาก็ผลิตไปเรื่อยเพราะนั้น ในทุกๆ1นาทีเนี่ยมันจะมีรถออกมาจากโรงงาน1คัน ทำได้ถ้าเกิดคุณแบ่ง station การทำงานให้ดีถ้าเกิดคุณมีซอฟต์แวร์ในการควบคุมให้ดีถ้าเกิดคุณมีระบบบริหารการผลิตที่ดีพอ จริงอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วเขาทำจริงๆนะครับ เขาถึงเป็นบริษัทที่ขายรถได้อันดับหนึ่งในโลกฮะตอนนี้ รวยเละนะฮะถ้าเกิดคุณสามารถขายสินค้าได้เท่าเดิมแต่ว่าคุณบริหารการผลิตได้ดีขึ้น ถูกป่ะกำไรก็ต้องมากขึ้น นะเพราะว่าคุณมีสินค้ากองอยู่ตรงหน้าน้อยลงแต่ว่าไปกองอยู่ที่ลูกค้าซะเยอะนั่นคือเงิน นะครับ แล้วคุณรู้ได้ว่าตอนนี้คุณสั่งทรัพยากรมามากหรือมาน้อยเกินไปถ้ามาน้อยสั่งเพิ่มถ้ามามากหยุดสั่งจริงหรือเปล่า นะฮะ ลักษณะระบบ ERP เขาบอกว่า รวมระบบงานต่างๆเข้าด้วยกันอันนี้คือจุดเด่นเลย สามารถรวบรวมมองเห็นทุกอย่าง เป็นระบบที่เป็นแบบ real time real time หมายความว่า อยากรู้ข้อมูลณตอนนี้ณวันนี้ เปิดเข้าไปดูได้เลยนะครับ มีฐานข้อมูลด้วย มีฐานข้อมูลด้วยแต่ว่าที่เก็บอยู่เนี่ยข้อมูลเยอะแยะเนี่ยไม่ได้เก็บแบบมั่วๆเก็บแบบมีระเบียบเป็นฐานข้อมูล นะครับ อันนี้เอาคร่าวๆไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน หลัง midterm เพราะนั้น มันก็จะเป็นระบบที่มันเกี่ยวเนื่องกันเห็นป่ะระบบการผลิต ระบบการขนส่งก็จะอยู่ในเรื่องของ ERP ระบบการบริหารงานบุคคลนี่ก็จะเป็นส่วนย่อยส่วนหนึ่งระบบการบัญชีบริหารงานบัญชีระบบการเงินระบบการขายการบริหารสินค้าคงคลังแล้วก็การจัดซื้อนะครับหรืออาจจะรวมระบบ CRM เข้ามาก็อาจจะได้แล้วมันผูกเชื่อมโยงกันไปด้วยกันนะครับ ทีนี้ ERP มันก็มีหลายบริษัท หลายเจ้าที่ขายนะขายเป็นแพ็กเกจหรือขายเป็นอะไรก็แล้วแต่ มาพูดถึงจุดเด่นของ ERP แบบแพ็กเกจเนี่ยก็ว่าไปก็ไปอ่านดูนะครับ สาเหตุที่ต้องนำ ERP แบบแพ็กเกจเข้ามาใช้ เป็นยังไงมันแพ็กเกจก็คือซื้อมาใช่ป่ะ ซื้อมาแล้วก็มาปรับแต่งให้เข้ากับองค์กรเรามันดียังไงมันง่ายมันถูกมันรวดเร็วหรือเราจะพัฒนาขึ้นมาเองดีไหม ถ้าพัฒนาขึ้นมาเองก็อย่างระบบของธนาคารออมสินที่เพื่อน present ให้เราฟังเป็นไงฮะ มันก็จะเป๊ะเลยใช่ป่ะอยากได้เอกสารอะไรสปส01เขาก็จะทำให้ได้นะครับเพราะพวกนี้พัฒนาขึ้นมาเอง แต่จริงๆ ERP ที่ดีๆเนี่ยสามารถออกเอกสารลักษณะอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค ฟังก์ชัน ERP แบบแพ็กเกจก็จะต้องแบ่งเป็นโมดูลอยู่แล้วไอ้อย่างนี้เป็นการแบ่งระบบบัญชีระบบการผลิต นะฮะระบบการขายโลจิสติกการขนส่ง การบำรุงรักษาระบบ HR บริหารงานบุคคลเพราะอย่างที่บอก HR สัมพันธ์กับการผลิตแน่ๆ เพราะการผลิตในยุคปัจจุบันยังคงต้องพึ่งพาแรงงานมนุษย์ มากน้อยขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีขึ้นอยู่กับโรงงานที่ใช้นะครับ อาจารย์เคยไป ดูโรงงานผลิตฝา รู้จัก กินชาเขียวกันใช่ไหมโออิชิน่ะ เขามีฝาแล้วยุคหลังๆเขาเพิ่งจะมีเลเซอร์แล้วก็มีให้โทรไปชิงโชคใช่ป่ะ ไอ้เครื่องเลเซอร์นะไปเห็นมาแล้วนะฮะในเมืองไทยเห็นเขาว่ามีอยู่2เครื่อง แล้วมันผลิตได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็โรงงานผลิตฝาเนี่ยใช้พนักงานแค่คนเดียว <laughs> พนักงานคนเดียวและใน1นาทีไม่ใช่1นาที1วินาทีมีฝาออกมา30อัน ปับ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  ยังไงคุณยิงกระสุนน่ะตึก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 อย่างเงี้ย แล้วพนักงานไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยที่เกี่ยวกับการผลิตแต่มีหน้าที่เก็บถูกต้องครับมีหน้าที่เก็บ ไม่ใช่เก็บทีละชิ้นนะ มันต้องเทลงมาใส่กล่องแล้วเก็บกล่องเอากล่องใหม่ยัดเข้าไปแล้วกล่องเก่าไปเข้ารถเพื่อที่จะขนส่ง นะฮะ โรงงานนี้ก็ เขาผลิตรับได้หมดเลยอ่ะ ไอ้พวกอิชิตันโออิชิอะไรเงี้ยเป็นลูกค้าหมดเลย เพราะนั้นอย่างเงี้ยใช้คนน้อยใช้เครื่องจักรเป็นหลัก แล้วก็คุณจัดระบบการผลิตให้ดีมี input ก็คือพลาสติกใช่ป่ะ process การทำงานคือเครื่องจักรมี output ก็คือคุณรีบๆส่งให้ลูกค้ารีบๆเก็บตังค์มาทำไมจะไม่รวยอะครับจริงครับป่ะ แต่เครื่องจักรมันแพง <laughs> แล้วเครื่องมันใหญ่มากคือห้องนี้2ห้องอะครับ ห้องเดียวได้1เครื่อง ห้องนี้เต็มห้องเลยได้เครื่องจักร1เครื่องผลิตฝาเงี้ยแต่ว่ายิงถี่เลยนะปับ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 เลยนะ โอเค นะครับ ซึ่งถ้าโรงงานลักษณะนี้เขาเอาระบบ ERP เข้าไป implement อีกอ่ะเป็นไงฮะเขาก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้สั่ง material มาเท่าไหร่ใช่ป่ะมียอดออเดอร์เท่าไหร่จะต้องสั่งเพิ่มไหมหรือว่าณขณะเวลานี้ผลิตสินค้าไปได้เท่าไหร่แล้วต้องผลิตอีกเท่าไหร่ต้องเปิด OT เพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่โดยธรรมชาติเครื่องจักรพวกนี้มักจะให้เดิน24ชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะว่าราคามันแพงเราก็ติดแอร์ให้มันก็อยู่ในอากาศเย็น <laughs> ทำงานได้ ว่าไปคุณสมบัติลองไปอ่านดูนะครับชนิดของ ERP ทีนี้ปัจจัยในการพิจารณาตัดสินใจเลือกลงทุนซอฟต์แวร์ ERP พวกนี้มีอะไรบ้างเมื่อไหร่หรือว่าทำไมบริษัทจะต้องพิจารณาว่าจะเอา ERP เข้ามาใช้ ถ้าคิดไม่ดีเนี่ยผมเคยเห็นเคสของบริษัทที่ ใช้ ERP 2 ยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่งเป็น Microsoft อีกยี่ห้อหนึ่งเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้ว2ยี่ห้อนี้เข้ากันไม่ได้ คืออย่างนี้เขามีหลายสาขาสาขาแรกอ่ะซื้อ Microsoft มาใช้ก่อนอีกสาขาหนึ่งสำนักงานใหญ่ไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมาใช้ ปรากฏว่าตอนซื้อตัวเองก็ไม่ได้ศึกษาหรอกแต่รู้ว่าเห็นลูกค้าเขาใช้เราก็อยากจะเท่อยากจะใช้บ้าง เห็นเขาใช้ได้ดีอยากใช้บ้างนะครับ ข้อมูล2อันเข้ากันไม่ได้คือมันคนละ format มันโอนไฟล์กันไม่ได้มันไม่รู้จักกันอ่านไม่รู้เรื่อง ปรากฏว่าอันหนึ่งที่คุณซื้อมาก็ต้องทิ้งไปเลยคำถามคือทิ้งอันใหม่หรือทิ้งอันเก่าอะครับ ต้องทิ้งอันใหม่ถูกป่ะเพราะว่าอันเก่าเก็บมาเยอะแล้วเก็บข้อมูลมาเยอะแล้วทิ้งไม่ได้ เพราะนั้นการที่จะเอามาใช้เนี่ยต้องดูด้วย ว่าใช้แล้วดีไหมเหมาะหรือเปล่า แล้วก็ระยะยาวเป็นยังไงนะครับต้องพิจารณาด้วย ไม่งั้นคุณก็จะเสียเงินไป5 ล้าน10 ล้านแบบฟรีๆซื้อซอฟต์แวร์มาแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ก็มีหลายประเด็นการใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปหรือว่าผลิตขึ้นมาเองอันนี้ก็ประเด็นหนึ่ง นะ โอเคมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์เคยเล่าให้พวกเราฟังแล้วใช่ไหม ที่อาจารย์ได้งานที่บริษัทที่หนึ่งอ่ะแล้วก็เป็นงานที่ดีมากๆด้วยก็คือเพราะว่าอาจารย์ไปเขียนสเปคอย่างนี้ให้เขา นะฮะเขียนให้เขาหนึ่งหน้ากระดาษเลยว่าจะซื้อซอฟต์แวร์ต้องพิจารณาอะไร ข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรแล้วต้องควรต้องพัฒนาคนหรือว่าเอาซอฟต์แวร์นี้ไปใช้ยังไง เขียนให้ด้วยความตั้งใจ คนอ่านก็เจ้าของบริษัทเขาก็เห็นความตั้งใจเขาเห็นว่าเราทำงานเรียบร้อยแล้วเราใส่ใจทั้งๆที่เขาไม่ได้จะคุยกับอาจารย์เลยนะเขาคุยกับอีกคนนึงแต่ว่ามีโอกาสให้เขาดูอะไรเงี้ยประกอบการตัดสินใจเขาก็เลยเรียกไปทำงานสังงานนะครับ เห็นป่ะเพราะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะเมื่อไหร่มันจะเกิดผล ดังนั้นคำแนะนำของอาจารย์คือตั้งใจนะตั้งใจทำตั้งใจ present ตั้งใจอ่านตั้งใจเรียนตั้งใจทำข้อสอบ จริงหรือเปล่า นะ โอเค ข้อดีข้อเสียของซอฟต์แวร์แต่ละอย่างนะครับแล้วก็ลองอ่านดูแล้วกัน บทสรุปในการใช้ซอฟต์แวร์มาตรฐานเป็นยังไงก็ลองดูเทคโนโลยีในการออกแบบ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งของ ERP สถาปัตยกรรมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ฟังก์ชันของ ERP จบแล้วมั้งครึ่งหนึ่งละ ขั้นตอนในการ ที่จะพิจารณาเลือกซื้อ มีขั้นอะไรบ้างนะครับ มีการต้องมาประชุม ต้องทำงานเป็นทีม ข้อนี้สำคัญมากเลยนะ ข้อ2เนี่ย ใครมีชีทช่วยกาหัวเข้าไปเลยนะ working team เนื่องจาก ERP เป็นซอฟต์แวร์ที่ กระทบต่อทุกคนในองค์กรจริงหรือเปล่า กระทบต่อทุกคนในองค์กร เพราะฉะนั้นการทำงานของคนในองค์กรแทบทุกคนต้องเปลี่ยน จากเดิมอาจจะเคยเขียนรายงาน ไม่เขียนแล้วพิมพ์เข้าคอมพิวเตอร์ จากเดิมอาจจะใช้ Excel ธรรมดาไม่ใช้ละ ใช้หน้าจอของ ERP ของบริษัทตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการทำงานเปลี่ยนแน่นอนนะครับ การทำงานเปลี่ยนแน่นอนดังนั้นทุกคนต้องเข้าใจใน ERP ต้องมีการสอนต้องมีการบอกว่าทำไปแล้วได้อะไร เพราะคนคีย์ข้อมูลเนี่ย เขาจะเห็นแต่ ข้อมูลที่เขาต้องคีย์เขาไม่เห็นภาพรวมหรอกจริงหรือเปล่า คนที่เห็นภาพรวมในแต่ละระดับก็จะเห็นภาพรวมไม่เท่ากัน ฝ่ายผลิตก็จะเห็นแค่ภาพรวมว่าวัตถุดิบเข้าแล้ว เดี๋ยวจะผลิตเสร็จกี่ชิ้น ฝ่ายขายก็จะเห็นแค่ว่ามีของที่จะพร้อมขายกี่ชิ้น และขายไปได้เท่าไหร่ ฝ่าย HR ก็จะเห็นแค่ว่ามีคนต้องการกำลังคนเท่าไหร่ แล้วตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ จะต้องวางแผนอบรมยังไง ทีนี้คนที่เห็นหมดก็อาจจะต้องเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นผู้บริหารที่ใหญ่ขึ้นไปอีกจริงไหมฮะ ก็จะเห็น หมด เห็นเยอะขึ้น แต่ในรายละเอียดก็จะไม่เห็น แต่ว่าจริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้ถูกกรอกมาจากคนที่ทำงาน ซึ่งคนที่ทำงานจะไม่เห็นเลยเลย จริงป่ะ <laughs> มีหน้าที่ input อย่างเดียว เพราะนั้นต้องสอนนะฮะ ต้องบอก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วหลายบริษัทเอา ERP เข้าไปใช้ implement แล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าไม่เคยบอกเลยว่า พนักงานทำงานแล้วจะต้องคีย์ ERP ยังไง แล้วคีย์ไปเพื่ออะไร เขาก็เข้าใจแค่ว่า อ๋อ ก็เหมือนลงเวลาตอกบัตรไง ต่อให้มันตรงเวลาก็แล้วกัน ต่อให้มันครบ ถ้าไม่ครบทำไง แลกเวรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นกรอกข้อมูลลืมกรอกทำไง ก็มั่วมันขึ้นมา เป็นไงครับ มั่วบ่อยๆ ทุกคนก็มั่วกันหมด ระบบที่คุณลงทุนไปก็ใช้ไม่ได้ โอเค identify problem นะดูปัญหาขึ้นมา แล้วพวกนี้มันจะช่วยแก้นะครับ เตรียม budget แล้วก็ time frame ไว้ด้วย โดยทั่วไปแล้วการ implement ERP ไม่ได้ทำแค่สัปดาห์2สัปดาห์เสร็จนะ ทำกันเป็นเดือน ถ้าองค์กรคุณใหญ่มากทำกันเป็นปี มีหนำซ้ำทำกันเป็นปีเสร็จแล้ว ยังใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ ต้อง pilot อีก รู้จัก pilot ป่ะ pilot หมายความว่า ทำ มีบางหน่วยทำก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางหน่วยยังไม่ทำ ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเปลี่ยนทีเดียวเป็นไง สมมุติว่ามันไม่ work คุณก็พังธุรกิจคุณก็ดำเนินไม่ได้ คุณก็เจ๊งใช่ป่ะเราทุนคุณก็ค่อยๆทำนะครับ แล้วบางที่ก็ต้องทำแบบ parallel ด้วย parallel ก็คือทำคู่ขนานระบบใหม่กับระบบเดิม เพราะนั้นมีความสำคัญ ถ้าใครที่เป็น ERP ยกตัวอย่างตัวหนึ่งของที่มหาลัยที่เรามีก็คือ SAP ที่เคยให้ไปสืบกันมากันแล้วยัง <laughs> ถ้าใครเป็นเรื่องพวกนี้ และมีความเชี่ยวชาญมากพอเนี่ย แล้วคุณมีประสบการณ์ คุณสามารถที่จะไปทำงานเป็นลักษณะของที่ปรึกษาได้ เพราะอะไร เพราะบริษัทต้องการที่ปรึกษาแน่ๆ ถูกป่ะ พอถ้าเกิดไม่มีมั่วๆทำไป แล้วมันพังขึ้นมา ก็แย่เลย พังไม่ได้ งานนี้พังไม่ได้ งานนี้มีแต่สำเร็จอย่างเดียว สำเร็จช้าสำเร็จเร็ว ถ้าสำเร็จเร็วก็ดี ต้นทุนมากหรือน้อย ต้นทุนน้อยก็ดีจริงหรือเปล่าแต่ต้องสำเร็จอย่างเดียว ถ้าไม่สำเร็จอย่าทำนะครับ hire อะไรก็ว่าไปERP optional เนี่ยพวกนี้นะฮะ ไปลองอ่านดูสักรอบหนึ่งก็ทำข้อสอบได้แล้วแหละ ก็คงไม่ได้เน้นอะไรมาก <laughs> เอาอย่างนี้เลยใช่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในรายละเอียดนะครับ มีตัวอย่างของ ERP ด้วย นะ มีหลายตัว ว่าไป จบแล้วยังเนี่ย ไอ้ตัวนี้ดังมากนะเนี่ย ฮะ ก็ไปอ่านดูรอบนึง20 หน้าเอง นะฮะ อันนี้คือรูป Architecture ของ SAP นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้ว SAP R3 ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ออกเวอร์ชันใหม่หรือเปล่าต้องไปตามดู โอเค จบแล้ว อย่าลืมข้อสอบ ง่ายๆ จริง ง่ายๆ จริงๆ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 ง่ายง่ายง่ายอ่านหนังสือสองรอบทำได้แน่ๆ ชัวร์การันตี นะฮะ <laughs> โอเคครับ ใครมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็แค่นี้ฮะ ไปดูเอกสารใน e-learning นะเหมือนเดิม เจอกันอีกทีก็ อะไรนะ ไม่รู้เดี๋ยวดูกันอีกที ปกติเขาสอนไหมป่ะ ไม่สอนเหรอ เดี๋ยวนัดกันใน Facebook อีกทีหนึ่งนะ
อาจารย์คะ
พวกเราก็รวบรวมความมาแล้วก็โหวตให้กันแล้วกันว่าจะมีกี่คนจะมา มีกี่คนไม่มา จะได้ช่วยตัดสินใจ
อาจารย์คะหนูจะถามว่าน้ำหนักบทไหนมันเยอะกว่ากันหรือ
พอๆกัน
ไหนจะบอกว่าบทโหไม่ค่อยออก
เออไอเนี่ยไม่ออกเพราะผมไม่ได้ออกเลย มีอาจารย์กุ้งคนเดียวที่ออก
อาจารย์คุยกับอาจารย์กุ้งแล้วมาแบบว่าบอกข้อสอบอีกรอบนี้ไม่ได้ หนูรู้สึกว่าเขาเดายาก
เขายังไม่ได้คุยกับอาจารย์กุ้งเลยเรื่องของเรื่อง